สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดลอมจะเดินทางกลับจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ให้สาวมนกับแอดชัยมาส่งเหมือนเคยนะคะ รถก็จะออกประมาณ4โมงกว่าๆแต่ก็ให้ไปถึงจุดที่รอรถประมาณ4โมงเย็นนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่รอรถนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวกันแล้วก็ เดี๋ยวไอ้รอมจะไปรออยู่ที่ตรงที่รอรถ สาวมนกับแอชชัยก็จะไปทำธุระกันต่อนะคะ อิ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ไปที่ท่ารถกัน
อิ่มแล้ว ก็ พี่ลอมก็ไปไปมามายังก็ไปนาเลยนะ <laughs> โอ้โหเส้นทางจากพิษโลกมาถึงสกลนครนี่ยังกระทางไปนาเลย
9 ชั่วโมง
เออ เที่ยวไปเที่ยวมาเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
แหมมันจำเป็น นานๆจะได้ไป3 เดือน3 เดือนครั้ง
3 เดือนครั้ง
เพราะว่ามีหมอสองหมอไง อีกหมอหนึ่งทุก3 เดือน
ต่อไปก็คงไม่ได้ต้องเที่ยวแล้วเนาะขับรถเองเลยไม่ต้องนั่นแล้วไปทุกวันเลยไปไปมามา
อีกหมอหนึ่งก็สอง โอ้โห นั่งรถอีนั่นดีกว่า นั่งรถทัวร์ดีกว่า
ขับถึง3 โลมาไม่รู้หลับก่อน
<laughs> ใช่เออง่วงนอนตรงนั้นแหละกลัวเรื่องง่วงนอนนั่นแหละ
เออ ก็มาส่งพี่รอมนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะทั้งไปทั้งกลับเลยนะคะ
จ้า เดี๋ยวขึ้นรถเสร็จก็หลับแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ง่วงนอนบ่อยมากเลย
ง่วงนอนนี่หมายถึงอะไร
ก็ง่วงนอนจริงๆ คือเลยมันจะบอกอ้วนนะ
ไป ไปแล้ว
จะบอกอ้วนใช่ไหม
เออขึ้นไอ ขึ้นสู่ไอ วัย
เออ
ต้องกินต้องนอนแล้ว
เขาเรียกวัยกำลังกินกำลังนอน
วัยกำลังกินกำลังนอน ขอให้พี่รอมเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะก็จะมีอาชัยสามมุนนี่แหละมาส่งประจำนะคะ
กลับมาแล้วก็ขับรถงามๆมาด้วยนะ
โอ้โห
อย่าขับมารถเปล่าๆไม่ได้นะต้องมีอะไรติดรถมาเยอะๆด้วย
ฮะ อย่ามารถเบาใช่ไหมมารถหนักๆใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้ก็4 โมงใช่ไหมรถมารับพี่รอมเนาะ
ใช่มันมาถึงนี่4 โมงแล้วไป สามมุนไป อึ๊บ อ้าว
เปล่า
กระเป๋าเอากระเป๋านี่นะจากกระเป๋านี่สิ
โอ้ยรอบนี้กับปุ๊กลุกไปเลย่
ไม่ใช มีอยู่ข้างหลังเออ
เหรอเอา นึกว่ามีแค่นี้
<laughs> มันใช่ที่ไหนแล้ว
เออ
ไอ้นั้นเผื่อเอาไว้ข้างในนี
เอ่อ
ที่จริงไม่ต้องมีอะไรก็ได้นะหอบไปหอบมาบ้าหอบฟางไง
เออใช่ เอาไว้นี่แหละ
เออ ไป อ้าวจำได้แล้วรถที่ไปส่งเราคนนั้นน่ะ
ไหน
เนี่ยแหละ
สามล้อเหรอ
มอเตอร์ไซค์ตอนนั้นน่ะ จำได้มาจำเสียงได้แสดงว่าเสียงเพราะมากเลยเสียงเป็นเอกลักษณ์ <laughs> บ้านอินแปง
แปงจำได้แล้วบอกจำได้แล้วไป จำได้แล้วครับจำได้แล้ว เออ
<laughs> โอเค
กับปุ๊กลุกเชียว ลืมบ่เนาะนี่กระเป๋าดีหน่อยนี่
นะ
จะลืมบ่ล่ะ
เป็นแบบผู้หญิงเลยเนี่ยเครื่องสำอางนั้นเนี่ย
เอ้ย ของพี่ดีนะงั้นของหนูน่ะสองหูเลยนะ
มันไม่มีอะไรหรอกนะน้องออกก็หมดแล้ว
เออ
ก็
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่รอม
ขอบคุณสาวมนกับแอชชัยนะคะที่มาส่ง
ไลฟ์สดรอไลฟ์สดอยู่ที่รอ
มอเตอร์ไซค์เขางงว่าเราทำอะไรกันนะเขางงไง <laughs> เออดอกสู้ๆเดี๋ยวสาวมนจะไปธุระต่อใช่ไหม
เออ ใช่ก็ไปทำธุระให้ผู้ใหญ่ใจดี
นะ อ๋อโอเค
ท่านว่าให้ไปสอบถามเรื่อง
เออเออ
เงินให้
เออพอดีเลยเดี๋ยวพี่ก็นั่งอยู่นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ
แล้วก็จะไปซื้อวิตามินแมวด้วย
อ๋อไปดูของน้องแมวด้วย
ใช่ อีกชั่วโมงหนึ่ง
ก็พอดีเห็น พี่ตุ๊กผู้ใหญ่ใจดี ให้ แบบดูแลน้องแมวใช่ไหมเออดีใจน้องแมวด้วย
ซื้อวิตามินไปบำรุง
รักแมวห่วงแมว
แล้วก็ยาถ่ายพยาธิ
<laughs> เออใช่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 ไปเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเผื่อฝนตก
เดี๋ยวจะมีหลาน ให้เลี้ยงอีกหลายตัวเลยอ่ะไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหน
เอาสรุปแล้วตัวนั้นอยู่นั่นประจำเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเวลาแมวเนี่ยเขาจะรู้จักนะว่าตรงไหนมันปลอดภัยสำหรับลูกๆของเขา
เออ
คือเขาจะคลอดลูกไว้ปุ๊บ แล้วเขาก็จะไปแต่ตัวเขาจะทิ้งลูกเขาไว้
ปกติแมวออกลูกทีกี่ตัว
ห้า
ห้าเออพอดี
ห้าตัว
พอดีแหละเดี๋ยวพี่ทำรั้วให้เรียบร้อย
ก็พอดีแหละเราแบ่งครึ่งกัน <laughs> คือแบ่งครึ่งกัน
เดี๋ยวพี่ทำรั้วให้สูงเลยใส่กุญแจให้เรียบร้อยเลย
ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวงวดนี้กลับเดี๋ยวค่อยฟังข่าวนะงวดนี้รางวัลที่หนึ่งอยู่กับพี่เนี่ย
ค่ะเออเดี๋ยวดูก่อน
เรียก เรียกมาดามรอมนะ
เอามาดามลอง เฮ้ยเฮ้ยไอ้พาเซ็ตรองเท้าเรื่องมาม่าไหมจ้ะ
โอ้ยจะโอ้ยรีบจะทำเนื้อทำตัวประจบประแจงเนี่ยตอนนี้เลย
เออ
ไปไอ้ชัยคอย
กับขอบพระคุณพี่รอมมากๆที่เลี้ยงข้าวนะคะแล้วก็เป็นสะพานบุญให้
อ๋อก็กินด้วยกันนี่แหละ ใช่ใช่จ้ะ
ค่ะเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็เมตตาทั้งคนแล้วก็สัตว์แล้วก็เมตตาทั้งเพื่อนบ้านด้วย
นั่นแหละพี่ตุ๊กเขารักแมว
ขอให้พี่รอมเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะสุขภาพดีแข็งแรงยิ่งขึ้นไปเดินทางปลอดภัยค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเป็นของพี่อย่างงวดเนี้ย
จ้ายกให้พี่รอมก่อน
ต้องตะลึงเลยนะถ้าถูกงวดนี้ถ้าซื้อที่ซื้อไว้นะตะลึงเลยนะจะบอกให้
ค่ะ เอารางวัล ที่หนึ่งให้พี่รอม6 ล้านงวดหน้าเอาของหนู30 ล้าน
6 ล้าน พูดออกมาเต็มปากเต็มคำ ทำไมมันน้อยขนาดนั้น
เอาพี่ลองเอาก่อน คนได้ที่ได้ทีหลังอ่ะมันจะกองไงมันจะสะสมไว้ไง
พี่จะบอกว่าเป็นร้อยล้านเลยนะ
เออ โอเคบ๊ายบาย
โอเคป่ะ จ้าบ๊ายบายขอบใจมากนู่นไอ้ชัยรออยู่ที่รถนั่น ว่าไอ้ชัยพอดีไอ้ชัยคุยงานคุยโทรศัพท์พอดี มีโทรศัพท์มาไอ้ชัยก็เลยไม่ได้ลงมานะคะ FC โอ้ชุดสวยเนาะ
หวานแหววหวานแหวว
หวานแหวว
สวยสวยเป็นเวลา
สวยเป็นเวลาใช่ไหม
ใช่
โอเคบ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปเอาตั๋วก่อนนะคะเพราะว่าลอมจองตั๋วไว้ ตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้วมั้งคะ มารับตั๋วค่ะ กี่โมงแล้วเนาะ กี่โมงแล้วเนาะตอนเนี้ย3 โมงจะ4 โมงแล้วมั้ง